ที่จังหวัดยะลาครับวันนี้มีเหตุคนร้าย2คนเนี่ยได้มีการไล่ใช้ปืนเนี่ยไล่ยิงเยาวชน3คนนะครับจนได้รับบาดเจ็บนะครับโดยเหตุเกิดตอนประมาณตี 2กว่านะครับ ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยใช้ปืนไล่ยิงเยาวชนอายุ12ปี ได้รับบาดเจ็บ3รายเหตุเกิดหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ที่ตัวเมืองยะลานะครับที่เกิดเหตุพบคนเจ็บ3คนเป็นเยาวชนชาย2เยาวชนหญิง1อายุเพียงแค่12ปีเท่านั้นถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าผาก แล้วก็มีแผลที่มีการยิงเข้าที่บริเวณหน้าแข้งขวา ส่วนเยาวชนชายอายุ16ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณน่องขาขวา1จุดแล้วก็ปวดที่ไหล่ขวา ส่วนเยาวชนชายอีกรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ล้ม เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลา จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนร้ายชาย2คนขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงทะเบียน85จำหมวดอักษรและจังหวัดไม่ได้ก่อเหตุไล่ยิงเยาวชน3คนทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม จากนั้นคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับไปทางบริเวณแยกฌาปนสถานเขตเทศบาลนครยะลา ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการหาเบาะแสในการติดตามตัวคนร้ายต่อไปนะครับส่วนสาเหตุนี่ก็ยังไม่ทราบ